สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งครั้งในหนึ่งคลิปกับทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์กันอีกเช่นเคย นะครับ คำเตือนนะครับของช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ นะครับ ช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ ไม่มีกลุ่มไลน์นะครับ ไม่มีไลน์แอดไม่มีการแนบลิงก์ ไม่มีการวางลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่และที่สำคัญนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคล นะครับ และก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับเป็นการวิเคราะห์ในส่วนของเลขมงคลนะครับ ของสลากกินแบ่ง รัฐวิสาหกิจลาวพัฒนานะครับ <coughs> ของพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ของประเทศลาวนะครับ <coughs> ประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด ครับ ก่อนที่จะเป็นที่ ยี่สิบแปด ครับมาดูที่ ยี่สิบหก ก่อน โบเบอีกแล้วครับ สลับกัน ดูงวดที่แล้ว ดูวันที่แล้วนะครับ เกือบเข้าสี่ตัว เกือบมาสี่ตัวเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ หน่วย นะครับ มาวันที่ ยี่สิบหก <coughs> โบเบครับตัวเด่น แต่ดับเรายังโอเคเหมือนเดิมนะครับ อ่า ผลตามนี้ครับ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก หก เก้า สอง แปด ศูนย์ หก หก นะครับ หกตัวนะ เลขทูบครับเต็มเต็ม หก หก ครับ เลขทูบตะไคร่ หก หก ครับ อืม <coughs> หกหนึ่งหกอะครับ เลขทูบเนาะ อืม เรามาดูดับก่อน ดับหลักละสองตัวยกเว้นหลักร้อยดับสามตัวนะครับ พันร้อยสิบและหน่วยทั้งหมดรวมเป็นเก้าตัว นะครับ หลักพันครับ ดับสองกับสามออกเลขแปด หลักร้อยหกเจ็ดเก้าครับ ออกเลขศูนย์ครับ สามตัวดับอยู่หมดเลยนะฮะ หลักสิบครับ เก้ากับศูนย์ครับ ออกเลขหก หลักหน่วยครับ ศูนย์กับหนึ่งออกเลขหกครับ นี่ สามกับเจ็ดนี่ไม่มา ไม่มา <laughs> มาเลขแปดตัวเดียว ดี บางคนก็ คือดัก รอดักแต่เลขแปด เพราะมันออกแปดศูนย์ใช่ไหมล่ะ เลขแปดมันไหลนะครับ เนี่ย ถ้าพอเข้ามาเขาจะไหลต่อ ลุ้นหน่อยว่า วันที่ยี่สิบแปดเนี่ย จะมีไหม อืม ตัวเด่นน่ะ จะมีไหม เลขแปด เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ดับเหมือนเดิมนะครับ ดับโอเคมากเลยนะครับ <coughs> งวดที่แล้วนะครับแปดเจ็ดศูนย์งวดนี้ เอ้ยงวดที่แล้วอ่าถูกต้อง แปดมาหลักร้อย งวดนี้แปดไปหลักพัน วันที่ยี่สิบแปดอะ แปดจะไปหลักหมื่นหรือเปล่า หรือว่าจะไปหลักแสน <coughs> แต่เขาเบิ้ลนะนานทีผมนึกว่าประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะครับทุกคน สำหรับเบิ้ลนะ มาดูดับกันก่อนดีกว่า สายดับมาเลย <coughs> คนที่ชอบเลขดับ หกเจ็ด ดับเลขหกกับเลขเจ็ดนะครับ อืม หลักพัน ดับหลักร้อย สี่ ห้า แปด หลักสิบหลักสิบ <coughs> ห้าหก หลักหน่วย หก เจ็ด มาดูตัวเด่น ผมกะว่าเจ็ดจะมาเต็มๆเลยนะทุกคนนะ สาม สามแปด หนึ่ง สามแปดหนึ่งห้า อืม กลับมาแปดแล้ว ไม่เขียนเพิ่มหรอกเพราะว่ามันดักยากนะครับกะว่าจะบอกว่า หาม แต่ไม่เอาดีกว่า ไม่เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วมันดักถูกปีนี้ดูเบิ้ลอย่างเงี้ยพี่น้องอย่างเงี้ยโอ้โหกว่าจะมาทุกคนไปไล่ดูได้เลยถ้าเทียบจากปีที่แล้วนะโอ้โหเราดักสบายเลยไม่ว่าจะเป็นหาม เบิ้ลหรือว่าพี่น้องเออเราดักได้เลยแต่ มาปีนี้โอ้โหยากนะครับมันไม่ค่อยมาตามล็อกเลยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับการวิเคราะห์เลขมงคลในส่วนของสลากกินแบ่งรัฐวิสาหกิจลาวพัฒนาขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็ประทานอภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับตัวเด่นไม่มาแต่ตัวดับเรายังโอเคนะครับเนาะ ตัวดับโอเคมากครับเห็นไหม นะขอให้โชคดีทุกท่านครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ